ครับก่อนอื่นต้อง ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ท่านคณบดีท่านผู้บริหารแล้วก็ข้าราชการรวมทั้งผู้ที่สนใจ ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะที่ให้เกียรติผมมา ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าอาจารย์หลายๆท่านท่านคงรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วแหละนะเพียงแต่ว่าเอาละวันนี้เนี่ยก็คือ คงมาพูดถึงประสบการณ์ในการที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับกรอบอัตรากำลังนะฮะซึ่ง โดยบทบาทของกพ.เนี่ยก็คือเดิมเนี่ยก็ไปจัดโครงสร้างจัดกรอบอัตรากำลังให้หน่วยงานต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะก็คือกระทรวงกรมต่างๆ100 กว่ากรม นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ก็ได้อะไรมีความสำคัญนะครับแล้วก็มันโยงกับหลายๆเรื่องนะฮะ โดยสภาพทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราทำเรื่องกรอบอัตรากำลังเนี่ยเราคงละเลยไม่ได้เรื่องของระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลในภาพรวม นะครับก็คือตั้งแต่การจัดโครงสร้างการจัดระบบงานนะฮะรวมถึงงบประมาณแล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานนะฮะพวกนี้เนี่ยมันสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับ โดยที่ผมเคยไปทำให้กับส่วนราชการต่างๆแม้แต่ในรัฐวิสาหกิจนะฮะก็คือไปรับ ทำให้กับสถาบันการบินพลเรือนหรือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพวกนี้เนี่ยก็นำหลักการนี้ไปใช้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำเนี่ยผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่าไอ้การกำหนดกรอบอัตรากำลังเนี่ยมันโยงกับทุกอย่างในเรื่องขององค์กรทั้งหมดนะฮะตั้งแต่วิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับเรื่องของบทบาทภารกิจที่ต้องทำตามวิสัยทัศน์ตรงนั้นแล้วก็การจัดโครงสร้างเพื่อรองรับบทบาทภารกิจต่างๆนะครับ รวมทั้งเรื่องระบบงานเราทำแบบเดิมๆตลอดก็คงไม่ไหวนะฮะบางทีมันต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบงานนะครับหรือบางงานเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำออกไปได้หรือเปล่านะฮะบางเรื่องเนี่ยถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเราไปทำเรื่องที่เป็นงานที่ จ้างคนอื่น มัน ก็ได้ประสิทธิภาพมากกว่าและก็ประหยัดเงินมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราอาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ รวมทั้งเรื่องของการปรับ ตัวคนที่ทำงานให้เหมาะสมกับสภาพที่จะเปลี่ยนไป อันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะฮะให้สอดคล้องกับตัวบทบาทหรือตัวระบบงานที่จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องวัฒนธรรมตรงนี้ ผมไปหลายๆหน่วยงานเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรไม่เหมือนกันเลยสักที่หนึ่งนะฮะรับผิดชอบงานครั้งแรกก็คือกระทรวงสาธารณสุข เป็นคนที่มีเหตุมีผลซะเยอะนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะตรงมาก บางทีขยับไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องของกระทรวงการคลังเงี้ยตัวเลขเด๊ะๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปกระทรวงการต่างประเทศก็เล่นแต่โปรโตคอลก็คือว่าเวลาจะดีลกับใครเนี่ยสมมุติ ท่านจะไปดีลกับรัฐมนตรีเขาต้องเอารัฐมนตรีเราไปเอาปลัดกระทรวงเขา ไปคุยกับปลัดกระทรวงเขาต้องเอาปลัดกระทรวงเราไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพอมาเรื่องถึงการทำงานปุ๊บเนี่ยนะดีลข้ามระดับไม่ได้ ออกไหมฮะมันก็กลายว่ามันมี barrier อยู่บางอย่างทำให้เดินไม่ได้เพราะว่าต้องผ่านอีกคนหนึ่งแล้วผ่านอีกคนหนึ่งแล้วถึงไปดีลกับเขาอย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้เนี่ยมันคงไม่ไหวนะครับไอ้ตัววัฒนธรรมขององค์กรเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของงานก็เรื่องของงานถ้าเรื่องของการบริหารก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีเนี่ยบางที่ก็ เป็นผู้ใหญ่คุยกับเด็กไม่ได้เด็กไปคุยกับผู้ใหญ่ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> มันก็ทำงานไม่ได้นะครับนะเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องโยงกันนะครับแล้วก็มาเรื่องของการจัดกรอบอัตรากำลังตรงนี้เนี่ยกรอบอัตรากำลังคืออะไรฮะ คือ ตำแหน่งงานใช่ไหมครับก็หมายถึงว่าควรจะมีคน มีตำแหน่งงานสักเท่าไหร่ระดับไหนบ้างนะฮะอันนี้ก็คือทั้งจำนวนทั้งระดับ นะครับ ภาพรวมตรงนี้เนี่ยอยากให้ cascade จากตัววิสัยทัศน์ลงมานะครับเพื่อจะมา fix ไอ้ตัวบทบาทภารกิจจากบทบาทภารกิจมา fix ที่ตัวหน้างานจากหน้างานไป fix ที่กระบวนงานแล้วจากกระบวนงานมาทำกิจกรรมของงานอะไรนะฮะแล้วถึงจะไปตอบโจทย์ว่าวันนี้เนี่ยจะใช้คนจำนวนเท่าไหร่ ระดับไหน นะครับ นะ ทีนี้เวลาที่เราทำเนี่ยหลักการมันก็ไม่พ้นจากเรื่องของการวิเคราะห์งานนะครับวิเคราะห์งานเพื่ออะไรฮะ เพื่อจะบอกว่างานแต่ละงานเนี่ยมันมีความสำคัญแต่ละจุดต่างกันใช่ไหมครับแล้วก็ใช้คนที่ต่างกันนะครับงานทุกงานเนี่ยมันจะมีความสำคัญเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็จริงแต่ก็เป็นงานสำคัญขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วองค์กรก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิเคราะห์เนี่ยต้องดูจาก ภาพของตัวโครงสร้างองค์กรนะครับทุกครั้งที่ทำเนี่ย ต้องดูจากโครงสร้างนะฮะโครงสร้างขององค์กรเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรเพราะอะไรฮะ ตรงนั้นมันถูก fix มาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าตั้งแต่ตัววิสัยทัศน์มาสู่ภารกิจจากภารกิจมีบทบาทภารกิจอะไรบ้างแล้วเราถึงจะเอาโครงสร้างเข้ามาทาบไอ้ตัวบทบาทเหล่านั้น นะฮะก็เหมือนกับเราสร้างบ้านบ้านหนึ่งนะมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งใช่ไหมฮะมีงานเยอะแยะเลยแล้วเราก็บอกว่า เรามีงานที่1งานที่2งานที่3เราก็เอาตัวกองหรือสำนักมาทาบไอ้ตัวบทบาทเหล่านี้นะครับก็เหมือนห้องแต่ละห้องห้องใหญ่ห้องเล็กต่างกันนะฮะ ไอ้ตัวกองสำนักที่บอกว่าเหมือนห้องเนี่ย เพื่อรองรับภารกิจตามวิสัยทัศน์ตรงนั้นถูกไหมฮะ แล้วพอมีห้องตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะก็คือกองสำนักเนี่ยจะมีเก้าอี้อยู่ในห้องกี่ตัวเก้าอี้ใหญ่เก้าอี้เล็กก็เหมือนกับเรากำหนดตำแหน่ง ที่อยู่ในห้องนั้นว่าจะมีตำแหน่งกี่ตำแหน่ง ตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งเล็กยังไงก็คือเก้าอี้ใหญ่เก้าอี้เล็กในห้องนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราดูจากผังองค์กรแสดงว่าเรา approve มาแล้วถูกไหมฮะ approve ว่าจากบทบาทภารกิจตรงนั้นมีอะไรถึงกำหนดโครงสร้างองค์กรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วโครงสร้างองค์กรอย่างนี้เนี่ยมีงานอะไรบ้างตรงนี้เนี่ยถือว่า approve มาจนกระทั่งได้โครงสร้างองค์กรแล้วเราก็เอาผังโครงสร้างองค์กรนั้นน่ะมาดูว่ามีหน้าที่งานอะไร ที่ต้องทำ นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องมองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมาทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่แล้วฟิกแล้วเนี่ยถึงจะมาทำต่อ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวผังโครงสร้างองค์กรเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ นะฮะสำคัญ นะครับถ้าตราบใดที่ตัวบทบาทภารกิจไม่ fix ผังโครงสร้างองค์กรก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ถูกไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่ทำเรื่องกรอบอัตรากำลังต้องบอกให้ได้ว่าวันนี้เนี่ยงานบทบาทเหล่านี้ถูก fix ไว้แล้ว ผังองค์กรมารองรับสิ่งที่ fix ไว้แล้ว นะฮะถ้าเกิด ยังบอกว่าไม่แน่นอนเนี่ยตรงนี้ก็ลำบากแล้วล่ะ นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่างานแต่ละงานที่อยู่ภายใต้ผังองค์กรนั้นเนี่ยต้องบอกให้ได้ว่าผลลัพธ์ของงานคืออะไร ที่เราต้องการ นะครับบางคนบอกงานเยอะแยะอยู่งานเยอะแยะแต่ถามว่าผลลัพธ์ของงานอะไรไม่บอกไม่ได้ก็คงไม่ได้นะฮะเพราะว่าแต่ละองค์กรนี่ต้องมีผลลัพธ์ของงาน แต่ละที่แต่ละที่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยจะมองว่างานเนี่ยมีอยู่แล้วแต่งานมีอยู่แล้วเนี่ยถามว่าทำอะไรบ้างตอบได้ด้วยว่าทำอะไรบ้าง แต่ชิ้นงานคืออะไรไม่รู้ไม่ได้นะครับหรือรู้แต่ทำแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์อย่างไร ไม่ทราบไม่ได้นะฮะผมยกตัวอย่างอย่างบางกรมไม่อยากจะว่าใครนะแต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆว่าอย่างเช่นกรมทางหลวงชนบทเนี่ยที่เขาต้องสร้างทางเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆใช่ไหมฮะเขาก็สร้างมาแล้ว10สาย นะฮะ10สายหรือ10เส้นก็แล้วแต่ปรากฏว่าใช้ประโยชน์แค่5เส้นนั่นหมายถึงว่าลงทรัพยากรลงคนไปนะแต่เกิดผลลัพธ์จริงๆ10อย่างอะ10สายใช่ไหมฮะแต่คนใช้จริงๆแค่5เท่ากับว่าลงสิ่งเหล่านั้นไปเนี่ยกับ5กับครึ่งหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่เกิดอะไรเลย นะมันต้องบอกให้ได้ว่าวันนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีทรัพยากรจำกัดมีคนมีเงินจำกัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำงานแล้วออกมาเนี่ยผลลัพธ์ออกมาคืออะไร ต้องได้ นะครับนี่ก็คือตัวหนึ่งที่ณขณะนี้เนี่ยกพร.เขาถึงพยายามที่จะกำหนดไอ้ตัวชี้วัดความรับรองตามคำรับรองแล้วก็ทำให้ได้โดยมุ่งที่ตัวผลลัพธ์ของงานไม่ใช่มุ่งที่ผลผลิตอย่างเดียวนะฮะเพราะผลิตออกมาแล้วถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ถือว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละส่วนแต่ละกองแต่ละสำนักแต่ละคณะก็ต้องบอกให้ได้ว่าวันนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่ต้องการจากการทำงานคืออะไร นะครับ แล้วก็ต้องบอกให้ได้ว่าวันนี้เนี่ย เราจะมีแผนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะแผน4ปีแผน5ปีเนี่ยแสดงว่าอะไรฮะ แต่ละช่วงเวลา นะแต่ละช่วงเวลาเราต้องการผลลัพธ์ ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเช่นสมมติว่าเรามีงานทั้งหมด10อย่างเรามีเฟสการทำงานใช่ไหมฮะ3ปีนี้ทำให้ได้2อย่างนี้อีก3ปีทำให้ได้3อย่างนี้อีก2ปีทำให้2อย่างนี้จนกระทั่งครบ10อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานแต่ละงานเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวของตัวมันเองนะฮะยกตัวอย่างกบข.ก็เหมือนกันนะฮะตอนตั้งขึ้นมายังไม่ทราบเลยเพราะว่าเป็นองค์กรใหม่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเขาก็มีเต็มไปหมดเลยก็คืองานบริหารงานลงทุนงาน สมาชิกอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเพราะงานบริหารเขา fix แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาพยายามโฟกัสที่งาน